ฮันแน่ คือ Herobrine ใช่ไหม
จากประสบการณ์ตรงนะผมที่ผมเจอ Herobrine มาเราห้ามไปสบตามันถ้าเรามองมันนะเว้ยมันจะแดกคอคุณคุณเชื่อปะ ไม่เชื่อหรอ ผมไม่มองให้ดูนะ มึงโผล่ให้กูเห็นนี่หลายรอบแล้วนะไม่สนใจมึงแล้วมันไหนก็ไปไปเบยหน้ามึงแล้วเออพูดง่ายนะมึงเนี่ย บอกให้ไปก็ไป มึงยังจะโผล่มาอีกเหรอกูบอกให้ไปเมื่อกี้คือมึงเปลี่ยนจากตรงเนี้ยไปตรงนู้น มึงทำเพื่ออะไรกูถามจริง นี่มึงย้ายมาหากูตรงนี้เลยเหรอคือมึงแบบว่า อยู่ตรงนู้นเสร็จกูไม่มองหน้ามึงมึงอยู่ตรงนี้กูไม่มองหน้ามึงมึงก็เลยมาตรงนี้เพื่อที่จะกูมองหน้ามึงใช่ไหม
You feel right something is catching you คุณรู้สึกถูกต้องมีบางอย่างกำลังจับคุณอยู่ <gasps> อะไร
หายไปอีกแล้ว มันสิไปโผล่อยู่ตรง ฝนก็หยุดฝนหยุดมันหายไปต่อหน้าต่อตา
โอ้โหในเกมฝนก็ตกในชีวิตจริงกูฝนก็ตกกูจะรันทดอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย มึงอีกแล้วเหรอ
พ่อมึง
มีประโยชน์อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย อุ้ยกูรำคาญมึงว่ะ เออ เออ อ่า อ่า
มึงสนุกมากไหมกูถามจริง